EnlaMakkininkl สวัสดีจ้า FC สุผู้สุคน มาจ้า คลิปนี้พามากินตำตีนไก่เนาะกาเนาะจ้าเนาะกาว่าซั่น <laughs> ย่านแต่คนหยาดแววตำตีนไก่จ้ามื้อนี้แกะมาเรียบร้อยจ้า
我还没有สวัสดีครับ
มื้อนี้แกะมาเรียบร้อยโอเค เต้านี่
สวัสดีครับ
โอเค เสียงดังฟังชัด ก่อนสิกินจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้นำแหน่เด้อจ้าเพื่อเป็นกำลังใจ มาจ้ากินกันเลย
你吃不完好来了，
อืม อะไรนะ
你是吃不好来的。
กลับมา
我是哈比吃好好来。
อืม
多弟弟ครับ
อืม
Sit down please. ตัว ทำไม
อืม
เอ๊ะ มันติดอะไร
โอเคโอเคนั่งลง
现在你吃你这个，吃你这个，
อืมอืมโอเคโอเค
吃，
你吃了
吃。
嗯 ตีนไก่อวบๆจ้า
不是，
อืม
不是。为什么你不要拿汤匙来吃？
ขออนุญาตใช้มือกินครับ
你就到我，我就是名字是叫透明鸟哦。
อืม
有的到我名字是我名字叫透明鸟哦。OK。嗯。你吃这个，
อืมนั่งลงครับ
你吃这个，
อืมไม่เอาไม่เอานั่งลงครับ
要
นั่งลงครับ
你吃这个。
โอ้ย
I don't know what the inside.
อืม
Hey.
อืม เมนูเพิ่มคอลลาเจนเนี่ยจ้ะ
I don't know. I don't know.
หืม
I don't know.
I don't know ก็นั่งอยู่เฉย
I did that. I got the bed.
อืม แซ่บคักจ้ะพี่น้อง
不要出来，袋子！你看我在里面，我就出来哦。我想要出来的，我想你要在里面，袋子。
อืม
对呀。我想
อืม เสียงกลางเถิงตำอย่างน้อเนาะ
ปิด 哎，跟狗狗狗。
มีคนโกงโกงโกง
你的菜地要，你的菜，
นี่เดี๋ยวอ่ะ
你的菜了。
อะไรเกินแบบนี้
这个菜了。
ฟังชุบ ตีนไก่หัวก็แกะกินเองเป็นแค่แรกจ้ะ
Up there, up still stay. Are you ready to come here? You come, I come see you.
สองหาสินก่อน สำหรับคลิปนี้มาทักทายกันด้วยตำตีนไก่เนาะจ้าไว้พ้อกันในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีจ้า
不可以，不可以，
สวัสดีครับ
不可以，
สวัสดีครับนะ
不可以。